ตอนนี้คุณกำลุนกำลังโอ้ยพูดไม่ได้แคสนะก็ผิดเลยก็ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับเกม Spin the Cell Backlist กับผมเช่นเคยครับในไอซ์ไอซินั่นเองสำหรับจะเดินวนไปวนมาทำไมเออก็หลังจากที่ผมห่างหายกับเกมนี้ไปนานเนื่องจากไปนู่นนี่นั่นนะภารกิจเยอะแยะนะครับตอนนี้ก็กลับมาแล้ว ซึ่งตอนแรกผมถ่ายถึงมิชชั่นที่4แล้วแล้วไฟล์ที่ผมถ่ายไว้มันหายหมดเลยแล้วก็เซฟเกมก็หายก็ต้องมานั่ง <c oughs> เล่นใหม่เออจเจริญแต่ตอนนี้ผมกลับมาแล้วแล้วเราก็จะเริ่มกันเลยมิชชั่นที่2นะตอนแรกเซฟเฮาก็จะเป็นอะไรเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวดิผมจำชื่อมิชชั่นไม่ได้อ๋อมิลาวาโอเคมิชชั่นที่สองคือมิลาวามิลาวาแล้วก็เมริกันคอนสตัมชั่นโอเคเราจะไปที่มิลาวาซึ่งคราวที่แล้วที่ผมเล่นไปมันจะเป็นระดับ normal ผมเล่นเป็นียลลิสติกแล้วนะครับซึ่งการคองแคลวก็ ไม่รู้ว่าจะคล่องเหมือนเดิมหรือเปล่าเพราะว่าไม่ได้เล่นนานเหมือนกันโอเคเริ่มกันได้ start briefing Have you ever heard the Geneva Convention? i got FRIGHTS! I'll tell you I'm gonna go find a payphone and I'll let you call me. Did you, you get anywhere with the recon? I'm still trying to build a workaround and grab a fee. Just give me 2 minutes. I'm sorry to interrupt. The president's office confirms 3 dev routines are prepped and standing by. I'm, I'm, I'm sorry. Make sure they're ready on our go. You know what? Just give me this. That's where the cash dropped into my account as a wire transfer. You guys have any updates on that potential 4th location? We're just completing the trace now. Looks like the transfer came from Mirawa, Eastern Iraq. Grim, yeah, I've sure okay, got it. We Onyx satellite time from the NRO. Looks like the largest of the four camps we found. Heavily fortified. Listen up. Our best bet for Coban's buyer is Mirawa. I want to be on the ground an hour ago. Charlie, track the satellite feed, map every weapon, vehicle, and man in that camp. There's a kid with a cap gun, I want to know about it. We'll do. Briggs, prep a drone for overwatch. On it. Grim, coordinate with dev group. We're gonna have to hit the other sites when we move on Marawa. We don't have enough time to prep, Sam. We need to be on the ground as soon as we're over the camp. You're going in alone. ใช่จะไปคนเดียวอยู่แล้วเ็งกซี่คุณเพจนะครับโอเคพร้อมแล้วไปทำงานกันวู้ฮู้เราก็จะมาดูเซตติ้งของผมแล้วผมมีอยู่สองเซตนะครับ อันนี้เป็นเซ็คกคลาสสิกเดี๋ยวผมจะเอาเซ็กสเตลเข้าไปแต่ระเบิดยังไม่ครบว่ะงั้นขอปรับระเบิดให้ครบก่อนแล้วกันแก๊สเจ็ตสติก๊กเกอรคาเมล่าโอเคดโดรนดโดรนดโดรนไม่เอาไปดีกว่ายังไม่ต้องใช้ ใช้แฟตแบงก็ไม่น่าก็ไม่น่าใช้ใช้ไพเมรเลอร์ช็อกเกอร์แล้วก็สลิปปิ้งแก๊สแล้วเบิดตูมตามนี่ไม่ค่อยอยากไปนะเอาแค่แฟตแบงอ่าแค่นี้พอโอเคเลยช่องช่างมัน เดี๋ยวผมเอาเซสตเตลไปนะครับแล้วก็ปืนที่ผมใช้ดูปืนหน่อยโพสต์เลปืนที่ผมใช้ผมจะใช้ SCsPosital นะครับอ่านชื่อถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้ไม่ Modify นะครับไม่มีการ Modify เดิมๆพูดทำไมในเมื่อไม่เอาไปผมจะเอา5.7 USG ไปนะครับโอเคเลยุย พูดกันมันยืดยาวแล้วเกินไม่ได้เล่นนานอาจจะกระตุกรตก,กระตักกระตุกกระตักบ้างกระตุกกระตักบ้างนะครับโอเคเก็บก่อนเลยนี่ผมเล่นมาแล้วนะครับก็ต้องบอกไว้ก่อนเลย โอเคมืออาจจะสั่นนิดหน่อยโอเคเคลียร์เกือบหลุดแม่งอ่ายิงได้เยี่ยมมากเพื่อนตอนนี้ลงไปแล้วกำลังเข้าไปเยี่ยมเยี่ยมอย่างเดียวกูเอาเอาสไนเปอร์มั้เหรอวะเอ่อผมปรับเซตติ้ง กราฟิกภาพเป็น normal ครับเพื่อไม่ให้หน่วงมากนะครับภาพก็ยังสวยอยู่นะครับโอเคผมชอบปืนกระบอกนี้เพราะว่ามันกระสุนมันเยอะดีอืภาพก็สุดยอดมากนะครับ น้ำน้ำก็สุดยอดสมจริงดีก่ Sam, อนที่เราจะดูถ้าเล่นเลวิสติกนี่มันจะมองไม่ทะลุนะครับผมไ,ไม่ใช่เล่นเลลิสติกเล่นระดับอ่าโปรเฟชชั่นิสต์แม่งมองไม่เห็นอะไรเลยไป้ทา <Yeah. S 1> งอื่น ทางนี้ทางนี้ตันเหรอวะน่งไม่เคยเดินมาแถวนี้เลยถ้าเดินออกไปมันยังจังไม่เห็นใช่ป่เดี๋ยวเราจะแบบนเนียๆไปเลยนะครับนนเนียๆ <c oughs> กูไปแล้วไ <c oughs> อ้เหี้ตาถวยวหาย สบายแล้วสบายใจไ hey ม่เข้าใจว่าจะเอาสไนเปอร์มาทำไมลืมเปลี่ยนประเด็นเลยโอเคผมก็พอรู้อยู่ว่ามันต้องอะไรอะไรยังไงนะอชนเดีย๋ยวมาให้ตัวนี้ไว้ก่อน ดินไปเลยมันนอาจจะไม่เห็นโอเคประจําจุดแล้วอมันจะมาพิสูจน์ว่าไอเสียงคนเนี้ยใช่กับคนที่เราตามหาหรือเปล่าไม่ใช่เหรอาหม่แม่งรู้ตัวเลย ส,ลลสัญญาณขาดสวยแล้ว uh, Sam, ไอ้บ้าไม่ใช่ทางนี้ไอ้โอ้โหมาถึงเปิดประตูเลยกูอยากเอาตัวม้าออกก่อนอแหวว น่าจะอยู่ข้างล่างคุยกับใครวะวไอสัตว์สองตัวเลยอ,ยอา่าฮพอจบบทสนทนาแล้วมึงก็มานี่เรียบร้อยตรงนี้ไปไม่ได้ว่ะไอหี้ยแม่งเยอะ โดโดๆๆๆขึ้นก่อนไม่ได้ไม่ได้ไมึงอื้อหือลงมานี่เลยผมจะเดินผ่านมันนะเดี๋ยวหาวิธีไปก่อนจำวิธีไปไม่ได้โอเคมันจะโดดออกทางนี้ปุ๊บโอเคได้อยู่ลงขึ้นมาแวบ โอเคมันจะผ่านในตรงนี้ได้ซึ่งครั้งแรกผมก็เล่นมั่วๆนี่เราไปเจอไอ้เกาะหนากระโดดใส่โบเรียบร้อยแล้วก็แฮกแล็บท็อปเราก็จะปล่อยสองตัวนั้นคุยไปอย่างสบายใจกูก็ไปแล้วนี่ไงแล้วก็เข้าคัสซี จัดเต็มเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแล้วแดกกระจกไปเดี๋ยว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 ไอสัตว์กูเอไมซิกได้ยินคำว่าเอไมซิกเท่านั้นแหละครับก็ต้องคุยกันต่อ สามปีสามปีที่กูเสิร์ฟเรื่องนี้เหรอมึงทำมันพังหมดเซเว่นไฟเซเว่นวาวลมึงน่าจะรู้นะว่ามันคืออะไรอ๋อมันกำลังตรวจสอบว่านี่มันใช่ใช่เอไซจริงหรือเปล่าสแกนมันเราต้องสแกน the hell you doing? ซอสแกนม่านตามันชื่อว่าเจดิดไฮโดสมันเองไหมซิกแต่ตอนนี้ไม่ได้เป็นแล้วเป็นแค่อดีตไอ้สัตว์หลอกกูมันไม่ใช่เกมนะไอ้สัตว์เจดิดแบ็คลิสมึงชอบเล่นมิคาบอยเหรอวะมึงช้าไปแล้ว แซมรีบส่งข้อมูลมามีแผนอะไรต่อไปแผนต่อไปคือระเบิดกูไม่อยากมึงตายว่ะกูพร้อม,มจะตายแล้วอ้าวไอสัตว์รู้งี้กูยิงมึงดิว่ะไอสัตว์เอ้ยเกิดอะไรขึ้นแซม มันยิงตัวเองว่ะโหเหี้ยขี้ถุยเดี๋ยวเปลี่ยนปืนก่อนเอ้ยสไนนี่เนี่ยไม่เป็นไรลองเปลี่ยนเตรียมเฮลิคอปเตอร์ให้พร้อมแล้วกันเผื่อไว้หนีมันได้ใช้อยู่แล้วครับ อันนี้มันเป็นหน่วยอะไรวะเนี่ยน่าจะเป็นหน่วยทหารเฮ้ยลงเถอะเฮ้ยโอ้ยตายกูอะไรของกูแมปลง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 เออโอเคแลนดิ้งได้สวยงามถือทำไมสไนเปอร์ถือปืนสั้นไว้แมป มันฟรีแันนิ่งชัดๆแ่งโอเคได้อยู่ได้อยู่อ้อมจำได้ว่าต้องขึ้นทางนี้แล้วกูจำได้ว่าใต้สพามันมีอยู่สองคนเออมึงอยู่อย่าง<ห>นั้นไปก่อน<ๆ>เราสามารถอ่ายิงไฟได้นะครับเพื่อเป็นการอำพรางแต่ไม่แหงสว่างงนี้กูไม่รู้จะอำพรางไปทําไม <S <S เล่นเงียบๆก็พอ คอทางนี้ไปได้มันหันหลังให้มึงมานี่หันหลังให้เก็บซะโอเคอีกหนึ่งตัวเกือบไม่ทันวะ่ะถ้าหลุดนี่แม่งมันจะมาเสริม จะกุ๊กที่อะไรไอ้สาตว์เก็บแม่งเลยมีมาตัวนึงมีมาตัวนึงตัดดขึ้นได้ไหมได้มึงไปก่อนเลยไนตัวนั้นมึงมองไปสพานอะ่ะเดดดอบเดี๋ยวเดี๋ยวเดซดอบเดี๋ยวค่อยไปเอาเอาเลยดีกว่าว่โดดข้ามแม่ง โอเคตรงนี้นี่ไม่น่ามีใครดูจากเลดราคัดนี่ไงโอเคไอ้มันมานี่พอดีเลยวะไอ้ชิวอเลยเฮ้ย มึงมึงอยู่นั่นไปนะกูไปแล้วกูไปแล้วไอ้มีในนี้ตัวหนึ่งเพิ่งเห็นว่าเพื่อนมึงตายอะดิไอ้ข้างนอกอะไปเออหลับไปกูไปแล้วขอไปแบบเนียนๆก็พอ หเหมือนอุโมงคน์นี้มันเอาไว้หนีนะถูกต้องกูก็ต้องเดินตามทางที่มันหนีมากูจำได้ว่ามีหมาไม่ยิงเลยไปดีกว่ากูขึ้นบนขึ้นบนโอเคฝั่งนี้มีสองคน คให้มันส,สนทนากันไปก่อนกนูขอเก็บหมาตายเหือ่าหมาเป็นงานของเราไปเคาะประตูทำมะเขืออะไรวะ กูเห็นเงาแล้วเนี่ยไม่เงาโผล่มาแต่ไกลเลยไปแฝ<ว>บแหม่เนียนเนียนไปแล้วจ้าตรงนี้กูจำได้ว่ามีอยู่หนึ่งคนเก็บได้อืมเรียบร้อยมีอยู่สองสองคนเนคเวอร์ฟแฟบ ไปแล้วขึ้นแน่นแน่เข้าทางกูเลยจ้าเข้าทางกูเลยจ้าแล้วกูก็ลงตามสไตล์ลงดิเออเรียบร้อยฮ่าฮ่าได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยถ้า เดินผ่านเนี่ยแต่สกอร์มันไม่ใช่สิ่งสำคัญเล่นเล่นแล้วเนียนๆก็พอละโอเคตรงนี้ไม่มีอะไรแ่ตั้งแต่เล่นมายังไม่ได้ยิงปืนเลยเนี่ยหรือว่ายิงไปแล้ววะยังนะหรือว่าฆ่าเออยิงไปแล้วยิงไปแล้วรีโหลดไปแล้วด้วย คตรงนี้น่าจะผ่านยากอยู่นะสแกนโอเคไม่น่ามีพิษภัยอะไรไปไอ้สองตัวนี้ไม่ต้องไปสนใจมันเราจะมาสนใจไอ้สองตัวข้างบน อันนี้คอนแทคกูยิงมึงก่อนเลยโอ้แม่งรู้จนได้เหี yeah. ่ oh. หน้าแดงนะกูแล้วแม่งเอาสไนเปอร์มา เห็นนีโอ้ตายโกูพลาดพลาดเองพลาดเองแหมเผือว,ว่าเล่นมาแล้วก็ยังพลาดได้นะครับโอเค้ไม่ได้แล้วเป,เปลี่ยนขอเปลี่ยนปืนกันแล้วกันไม่ใช่อันนี้เออ เขาเปลี่ยนเป็นปืนที่ผมชอบแล้วกันมเผื่อไว้ได้บู้ หาเพื่อนหาเพื่อนมึงใช่ไหมนี่เขาลอยเดี๋ยวขึ้นเลยขึ้นกเลยโอ้ย <c oughs> โอเคไอ้นี่มันถัานหลังให้อยู่กูจะไปเก็บไอ้นี่ก่อน <c oughs> เก็บไอ้นี่ก่อนได้ไหม <c oughs> ได้เก็บก่อนเลย <c oughs> อย่าหันมาอย่าหันมาไอ้สัตว์ เดี๋ยวมึงเห็นกูมึงยิงเฮียอะไรมึงยิงต่อไปโอเคกูจะไปละไปแล้วจ้าแหมเล่นอย่างอย่างอย่างนี้เมื่อกี้ครับเรียบร้อยแล้วโอเคผ่าน right on top of communications right the hub, Charlie. I'm แม่ตายโชว์ไปหนึ่งทีสำหรับก,การเปิดสกสารคลิปมิชชั่นที่สอง <c oughs> ตายไม่เป็นไรครับความผิดพลาดมันมีกันได้แต่จะไม่พยายามผิดพลาดครั้งที่สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะประตูนี้ไม่มีอะไรโอเคเปิดประตูให้เอา้า มันฆ่าไปแล้วฆ่าทหารนายหนึง่งชื่อว่าอะไรเนี่ยอะไรไม่รู้การทันย <23 S 1> ี่สิบสามปีอยู่ที่ l อมันฆ่าเด็กทำไมวะมีกล้องด้วยมีการถ่ายอัดวิดีโอไว้ มีแล็ปท็อปด้วยเฮ้ยแท็บเล็ตเดี๋ยวพอดึงกระโดดเขียงฉันเขียงกระปั้น เราก็อยากโกลกลับบ้านกันเหมือนกันแหละฉันมีลูกอสองปีสองขวบเองบอกว่ามีคนหนึ่ง <c oughs> ที่สามารถเปลี่ยนอนาคตฉันคิดว่านะมึง

คุณมีเครื่องบินไร้คนขับกูว่าแล้วไงบุ้มไม่ได้แล้วกูยังอยู่แต่ตอนนี้กูญญจะไปแล้วไปดิไปแล้วจ้ญญาซ้ญญายซ้ญญายซ้ญญาย วิคกูต้องการชอปเปอร์เดี๋ยวนี้จะไปให้ดีที่สุดเลยจ้าวิ่งนะจังหวะนี้กาวิเจตวิเฮยยังทันอยู <vit> ่อะตอนนี้แหละเรียบร้อยผ่านเย้ เมาส์เมาส์อยู่ไหนไม่อยากดูสกอร์มันน่าเกลียดโอเคได้มาสามแสนก็สบายใจโอเคคอนติเนียเราจะกลับไปที่ฟอตเอชิลอนเฮ้ยปืนกระบอกนี้กูไม่ได้เอาไปนี่หว่ากลัวฟาร์มัสไปไอ้สัตฮ่าเนี่ย Briggs already grilled Coven about his intel. Coven is too stupid to set that trap. Too smart to risk his own life sending us into it. Agreed. His intel was supported by other sources. The engineers left out a breadcrumb trail of false information. Send us running into a minefield. Let's hope the DevGrew team's found something. They should be back by now. Charlie's following up. Charlie? Charlie. The other teams all of the camps were traps you're the only one that made it out alive diamond the engineers knew the government would disavow the operation that's why they recorded it they just released the footage online sam we pulled an id off the hardware you got on the ground we know who's running the engineers that was fast it was easy too easy almost like they wanted us to find out who he was sign of confidence he's taunting us now we have our target Majid sadiq

but i pulled the new data from your office. your people are highlighting dallas as another possible target. yes, and homeland security's already spread thin, covering five other cities. our best shot at protecting dallas is to send fourth echelon in to head off any attack before it happens. can you make it in time? consider it done. <Lebanon entendbes> ไอ้สองดิต่อไปจะเป็นอเมริกันคอนสตัมชันสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ